Mazda CX-8 หั่นราคาโหดลด 200,000 บาท รุ่น 2.5S 7 ที่นั่งเหลือเพียง 1,399,000 บาทในไทย ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของทางค่าย Mazda ประเทศไทยสำหรับการประกาศลดราคารถ SUV Premium แบบ 7 ที่นั่งอย่าง Cx-8 ในรุ่น 2.5S จากราคาเดิม 1,599,000 บาท ลดลงไปอีก 200,000 เหลือเพียง 1,399,000 บาทเท่านั้น Mazda CX-8 2.5S นั้นเป็นรถ SUV แบบ 7 ที่นั่ง ที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 Skyactiv G 4 สูบ 2,488 ซีซี พร้อมระบบวาล์วแปรผัน Dual SVT จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ให้แรงม้าสูงสุด 194 แรงม้า ที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดหรือว่า torque สูงสุด 258 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที ขับเคลื่อนล้อหน้าพร้อมฟีเจอร์อย่างระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop ระบบช่วยควบคุมแรงบิดในตอนเข้าโค้ง G Vectoring Control โหมดในการขับขี่แบบ Sport Mode พวงมาลัย Power ไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้าเป็นต้น ช่วงล่างของตัวรถด้านหน้านั้นจะเป็นแบบ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ Multi-Link พร้อมเหล็กกันโคลงทั้งคู่ ล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบช่วยการทรงตัวของรถ DSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TCS ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HLA ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control หน้าจอแสดงผลตัวรถแบบระบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว พร้อมลำโพง 6 ตำแหน่ง พร้อมฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมาย โดยราคาพิเศษนี้จะมีผลตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2020 นี้เท่านั้น หากเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ